ปาดพอ
จุ่มงามแฮง
กูจุ่ม ให้ละไอ้
คุ้มค่าการเดินทางเนาะสูงแฮง
นี่เนาะ
จุ่มใหญ่ๆเลย
งามแฮงจ้ะ หัวเขียวปึ๊ดเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมผมบผลสาวเดือนอีสานบ้านนาพะลุยครับผม วันนี้พอกันอยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเหมือนเดิมเนาะครับสาวเดือนเนาะ
ค่ะ
โอ้ยขึ้นมาก็หอบแหกๆคือเก่าเด้อพี่น้อง สูงแห้งสูงจนเอามอไซค์ขึ้นมาบ่ได้อยู่ข้างล่างพูนยางเป็น3-4 โลเนาะสาวเดือนเนาะ
ค่ะ
นี่ครับมาพอแล้วครับผม หมูแหลกเด้อครับผมเห็ดไข่ไปเดี๋ยวครับลุงไปชมกันนะพี่น้องวันนี้หมานประมาณเนาะครับผม ไปลุยกันเลย
ไปค่ะ
เห็ดไข่ดอกงามๆเนาะสาวเดือนเนาะ ทั้งจูมทั้งบ้านทั้งโอ้ยกำลังงามเลยพูดทั้งเสาเดือน
แหกมัน
เอาได้ก่อนเสาเดือนครับพูดเนาะ
จ้ะ
เอา เก็บไปธรรมชาติ
จุ่มๆเลย
เอาเสาเดือน นี่ทั้งบ้านทั้งจูม อุ้ยหอมแห้งเนาะเสาเดือนเนาะ
หอมขนาดเลยค่ะหอมฝุ่งเลยหน่อย
อุ้ยหอมแห้งขาวจั่วเลย
จุ่ม
จุ่ม
จุ่มหลายแฮง
อุ้ยหมูนี่หลายเนาะเสาเดือนเนาะ10
10 กว่าดอก
มากับมุนตนีคนบ้านป่าคือเก่าเนาะ
จ้ะมานำกันสี่คนคือเก่า
พี่น้องทางอีสานหมู่เฮานี่ล่ะ เฮ้ยดีๆเด้อสะเดือนเด้อ มาครับผมต่อเนื่องเนาะ
อันนี้บ่เอาหน่อยเนาะ นี่ตัวหน่อย
ตัวหน่อยบ่เอาเอาตัวใหญ่
ยืดสอนๆกัน
งามๆเลยมาทั้งทีสะเดือน แต่ตะกี้คือสิเอาอยู่เด้อ
ถือตาไว้ให้
เอาถือตาไว้ให้
เอาไปตำป่นหมูแรงแล้วค่ะ
มาไกลก็อย่าว่าหน่อยแห้งเด้อพี่น้อง เก็บไปก่อนเนาะจะได้ขึ้นมาอีกบ่ไกลแห้ง
จ้ะ โอ้ย
ได้บ่เอาตำป่น
อุ้ย
โอ้ คุบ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 ปูด ปูดพี่น้องโอ้ยไปอยากเว่าถึง
ไปแล้ว
ไปแล้ว นี่พี่น้อง จะได้ก็อย่าให้แต่กระตากิ่งเด้อเสะเดือน เฮ็ดกิ่งได้แต่อย่าให้กระตา
บ่เปื้อนดอก
นี่ต้นแหกหมานเฮาเนาะเสะเดือนเนาะ
จ้ะ
ไป
หมู่เดียว
พูดที่ดอกครับผมตัวนี้น้ำงามแห้งตัวนี้ได้บ่ ได้บ่ตัวนี้ได้บ่
บ่นะอ้าย
อุ้ยไปเขาแล้วพี่น้องนี่
เพิ่นว่าแล้วนะ
ไปแล้ว
น่ะ
บ่ได้จ้อย
ไปปนซะ
บ่ได้ปนจ้อยเอา
มันมีดินดอกไอ้ นี่
น่าเนาะ
ไปปนจอย
ปนใหญ่แล้ว
ไปนี่ต่อค่ะ ไข่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ
โอ้ยเหนื่อยเนาะเด้อเสาเดือนเนาะ
จ้ะ
ต้นทอดๆเลย
ได้ปนได้ปน
ได้ปนเลยเนาะ
จ้ะได้ปนอยู่ดอก
แข็งยังไม่เห็นดอกคุณเมิด
ดอกแข็งอยู่
นี่
3 4 5ดอกนี่ยังเดี๋ยวนี้โอ้ยเสียดาย
อุ้ยได้อยู่ด้วยขา
โอ้นี่ดี
นี่หัวเพิ่น ยังไปกินเบิดหมู
ยังวุ่น ยัง
หนูหนู นี่ทีนะ อุ้ยดอกจุ่มงามเลย
จุ่มงามขนาด นี่กดหินตก
เม็ดไข่แล้วครับผมขอบคุณปีนลงมาเก็บข้างล่างด้วยครับ
อุ้ยดอกกำลังงามเลย
จุ่มเพิ่นนิดหน่อยนึง
แต่เอาไปปน มันก็มีแต่โซนเห็ดไข่หน่อยเนาะ
แม่นเห็ดไข่ล้วนๆเลย
เห็ดไข่เห็ดกอดอกหนึ่งกำลังพอ ไปเห็ดปวกไฟแล้วค่ะ ว้าย งามขนาด นี่กำลังขึ้นหน่อยๆก็มีได้
แม่นเราคือผีผีทั้งเดือนนะ เฮ้ย
เอาสั่นแท้
สั่นเมื่อย สูงไปเรื่อยเลย
ปาด ปาดพอ
จุ่มงามแห้ง
กูจุ่ม ให้ละไอ้
คุ้มค่าการเดินทางเนาะสูงแห้ง โอ้นั่นสูงถือลงปางงางจอย
ปางงาง
โอ้ยมีไข่เขียวเนาะเสะเดือนแม่นปะ
จ้ะ
ไปตอนน้ำผลครับผม
โอ้ยอันนี้เป็นจุ่มเลย
กำลังจุ่มแม่นหมดเลย เอา1 2 3 4 5 6 7เอา7จุ่ม
เอาเลยล่ะ
เอาเลยเนาะ
สูงโพดไปปน ไป ขา จุ่มไง
จุ่มใหญ่ พี่ตะผีเด้อ
เฮ้ยจุยจุยจุย ขอแจ็คพอต
น้ำหก
ตัดอะไรได้ค่ะขาเป็นเสียละเป็นขาวเป็นเสียละ
เลย เป็นขาวเบ้าดอก ห่วยเพิ่นเป็นเชื่อไป ว้ายบ่ได้ดอก หู บ่ในทางเป็นแปลนเนี่ย
จุ่มงามขนาด อูนบ้านหนึ่ง
บ้านหนึ่ง ไก่แห้ง
สีงามเนาะ
งามแห้ง
หอมก็หอม
ไข่
หอมขนาดเลย อ๋อกลางทางเป็นแปลง
แดงก็มีเนาะเดือ
พอแล้ว โอ้ยังนั่นขา
ตัดเอาเงาๆเออนะ
จ้ะ หมดแล้ว อันนี้จุ่มงามค่ะ ปาดงามค่ะคุณ
ดันดินขึ้นเลย
ปิดเปียก
ขา
อ้วน
ขา
อู้น
ปวดโค ไปปนอยู่เนาะ
จ้ะ เพิ่นกำลังแสบเลยนี่ค่ะ
แสบ
จุ่มๆเนาะ
แม่น
บ่ใหญ่แล้วนี่ อู้ นั่น อู้นั่นหลังแตกงามคัก
อะไรเนี่ยด้วยครับผม เมื่อได้หยุดกล่องพออยู่ตอนเหลืองเนาะเสะเดือด โอ้ลายแห้งสุด
เป็นจุ่ม
ๆทันใหญ่หมดเนาะเสะเดือดเนาะ
จ้ะเป็นจุ่มๆจิ้มๆ
ให้เพิ่นเอาอ่ะนี่ให้หมูกินเนาะ
ปลาเอ้ย อู้ย กลุ่มนี้เป็นสีอายมากมาก
ตอนเหลืองหลายเลยเนาะ อุ้ยทางเสะเดือด อุ้ยงามมาก เอาตีก่อนเถอะเดือน ไม่ยังบ่ได้ อุ้ยดงเห็ดไข่คักๆเราเสะเดือนเนาะ
ปนปน
ดงเห็ดไข่ดงเห็ดไข่
หลักดกเห็ดไข่ อุ้ยหอมเฮีย
โอ้ย แกงแสบๆเนาะเสะเดือนเนาะ
ปน
เอาปนบ่ ปนกระไดแกงกระไดตัว
อันหมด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 
เอา อุ้ยงามแห้งคัก
เห็นหมดอยู่ อันนั้น
ระวังระวังเด้อว่าคือบินใดวะ
หมดจูมีไหมงามขนาด จูมีป้าด งามเฮีย
ขายาวเลย สูงสูงถ่ายญี่ปุ่นแหละ ครับผม โอ้ยดงเห็ดไข่คักๆ คือเอาไดบ่ละพี่น้อง เอ้ยเบิ่งด้วยครับ ดงเห็ดไข่อีหลีพี่น้อง นี่
ดอกงามน้อยนะ
โอ้มีทางเลยเลย
โอ้แล้ว
เอ้าคือแนวบ่เห็น
ดู
โอ้ยยางเก็บเห็ดเลยตัวนี้
<laughs> ยางเอาในทางเลย
ยางนี่ทาง
จูนี้สวยจัง
เห็ดปวกตาบ
ตาบตาบ ตัดเลย ขาคน
แต่จุ่มใหญ่เนาะสะเดือนเนาะ
จ้ะเป็นจีจี้เลยเด้อค่ะ
เป็นแถวๆเลย เลยครับผม
เอาไปปน
ปนได้
เอาไปเสียบใหม่ มาชุ้งแล้ว
นี่ร้อนปีกันหน่อยแห้งโหด
หน่อยปวดว้านี่จะได้
เกิดแบบทับทอน
เอาบ่เอาออกบ่เนี่ยป่วย
3-4 ดอกเลยดอกหนึงอันนี้แหละเนาะ เห็นแต่ขาเพิ่น
หักเอาเลย โอ้ไข่
กำปน
ไข่ล้วนๆมันนี่
เครื่องตาใหญ่แล้วพี่น้อง
ไข่ไข่ไข่
ไม่ใช่ธรรมดาไข่ล้วนๆ เครื่องตากระเซาเดือนด้วยครับผม คนละหุ่น <laughs> ใหญ่โพดใหญ่โพ พักเสาเหนื่อยก่อนครับผมยกแหลก
กินน้ำกินทาก่อน
กินน้ำกินทาก่อน
ยกแหลกแหกมัน
นี่คนของเดือนเพ็ญด้วยครับผม เดือนกับเพ็ญ หวานเห็ดมือนี้เห็ดไข่ล้วนๆครับผมเห็ดกอแดงแมงบ้างดอก
จุ่มเป็นจุ่มจีจีงาม
จูมงามๆครับผม
มาทางไหนหมู่เฮา
สาวเดือนกำลังเหลือบ
ทางกลับบ่
ทางกลับบ่ ทางกลับเดี๋ยวสิพากลับเอง คำไหนนอนนั่น พักผ่อนจะเข้านึงครับผมเดี๋ยวพาลุยต่อครับผม
ไว้เนี่ย
โอ้
ปาดดอกนี้เนาะ
ดอก จุ่มใหญ่ๆเลย
อู้หู งามแฮงจ้ะ หัวเขียวปึ๊ดเลย บอก ได้จุ่มแล้วมาได้บาน พี่น้อง ดูค่ะทางลงหน่อยเนาะ
ทางลงเลย
งามแฮงเบิ่งนี้
นี่กินได้เด้อครับผม ตัวหลายๆท่านเพิ่นเอาไป กินอยู่เนาะครับผมไปผัดไปยังอยู่โอ้เต็มเลยพี่น้องในหลายแห้งกำลังขึ้นเต็มเลยนี่เป็นสีทองเลยครับ นี่เบิ่งอีกมุมหนึ่งครับผม มุมนี้เพิ่นสิเป็นสีม่วงๆเนาะ นี่ครับผม โอ้ยหลายคัก อยากเก็บเอาไปกินอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่เคยเด้อครับบ่เคยกิน โอ้โหรสชาติจะเป็นอย่างไรเด้อครับแต่ว่าหลายแห้งครับเบิ่งครับผมพุ่น พุ่น อู้หลายคัก เกิดเป็นกอเป็นกอเป็นจุ่มใหญ่ๆเลย หลายคักเลยพุ่นอู้ทีหยิบเลยพี่น้อง ป๊อดถู อ่อนๆใหม่ๆเลย
แล้ว
เดือนเพ็ญมาถึงรถแล้วครับผม
กลับมาหอดแล้วเด้อค่ะ
ไว้ทางลบเลยเด้อครับ ว่าทางลบหาลือโหดแห้ง ขามน้ำจักเท่าใดคล้องมาเนาะสะเดือนเนาะ
จ้ะ
ลำบากลำบนแห้งทางมา
โอ้ยมาโอ้โหปลาหูร่อยก็ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะ
เอ้ยพี่น้องเห็ดไข่ครับผม เอ้ย นี่ของเดือนเด้อครับผมนี่ของเพ่น
จุ่มใหญ่ๆเด้อจ้ะ
จุ่มใหญ่ๆเดือนเพ่น
งาม ไป
มันเกือบเต็มตาใหญ่เกือบบ่แม่นธรรมดาเด้อ
จ้ะ
เห็ดไข่เนาะ
ไป
ไปขอตัวลากลับบ้านแล้วครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับผมทุกการติดตามด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ